อัจฉริยะร้องปปป.ให้เอาผิดสองนายพล ตำรวจคุมคดีแตงโม แฉขโมยศพ เตรียมแถลงเปิดคลิปพร้อมหลักฐานขบวนการสร้างข้อมูลเท็จ จ่อร้องผบตร.สอบวินัยร้ายแรง วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ยื่นหนังสือถึงผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือบก.ปปป.ให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีระพงษ์หรือแตงโมนิดา โดยนายอัจฉริยะได้กล่าวว่ามาร้องทุกข์วันนี้เพื่อให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคและพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเสมผู้บังคับการสอบสวนตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งในความผิดฐานมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และมาตรา สองร้อย ช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษอาญาหรือรับโทษน้อยลงกรณีที่ร่วมกันแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีแตงโมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาโดยได้นำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จซึ่งนายอัจฉริยะระบุว่าสิ่งที่เป็นเท็จได้แก่ความเร็ว จี พี เอส ภาพของผู้ต้องหาบนเรือและภาพบาดแผลตัว เอส ของหญิงสาวต่างชาติที่นำมาประกอบกับคลิปวิดีโอแถลงข่าวที่อ้างว่าโดนใบพัดเรือเช่นเดียวกับบาดแผลของแตงโมรวมถึงการทดสอบบาดแผลกับดินน้ำมันและการใช้หมูทดสอบทิศทางการตกของเรือ นอกจากนั้นยังมีข้อมูลอีกว่ามีการขโมยศพในช่วงที่อยู่ในความรับผิดชอบของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจไปกระทำการบางอย่างและแก้ผลชันสูตรบาดแผลตามร่างกายจาก สิบเอ็ด แผลเป็น ยี่สิบสอง แผลและสรุปที่ ยี่สิบหก แผลนายอัจฉริยะยังบอกว่าทั้งหมดล้วนเป็นการสร้างหลักฐานเท็จที่ทำเป็นขบวนการมีพลตำรวจตรีเป็นหัวหน้าขบวนการโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอาจถูกหลอกต้มไม่ทราบถึงขบวนการดังกล่าวแต่ที่แจ้งความเอาผิดด้วยเนื่องจากเป็นผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่กำกับดูแลคดีนี้ ในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาจะเปิดแถลงข่าวใหญ่เปิดโปงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จคดีแตงโมซึ่งมีตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า ยี่สิบ คนมีตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่นิติเวชและตำรวจพิสูจน์หลักฐานร่วมขบวนการโดยจะเสนอหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอมีทั้งภาพและเสียงและบทสนทนาทางไลน์รวมถึงคำรับสารภาพของพันตำรวจเอกนายหนึ่งซึ่งสารภาพแล้วว่าประเด็นการปัสสาวะท้ายเรือของแตงโมไม่เป็นความจริง ส่วนก่อนที่จะมาร้องทุกข์กับบก.ปปป.ในวันนี้ นายอัจฉริยะยังบอกด้วยว่าได้รับการติดต่อพยายามเสนอเงินหลักแสนบาทเป็นรายเดือนเพื่อไม่ให้มาร้องทุกข์และเปิดเผยขบวนการพร้อมยืนยันว่าขบวนการสร้างหลักฐานเท็จนี้เริ่มขึ้นหลังเกิดเหตุประมาณสามวันและเป็นการตั้งใจเพื่อแลกรับผลประโยชน์จากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทางคดีไม่ใช่เป็นการทำงานผิดพลาดแล้วต้องการปกปิดคดีซึ่งกุญซือสำคัญของคดีนี้เป็นคนเดียวกับที่ช่วยเหลือคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาที่ขับรถชนตำรวจและหลบหนีไปต่างประเทศ สำหรับคดีที่ส่งไปให้อัยการพิจารณาแล้วเชื่อว่าอัยการจะตีกลับสำนวนให้ตำรวจนำไปสอบสวนเพิ่มเติมเช่นประเด็นบาดแผลของแตงโมที่มีจำนวนไม่เท่ากันในแต่ละครั้งและไม่ตรวจหาสารเสพติดในเส้นผมของผู้ต้องหาบางคนซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปยื่นให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับตำรวจทั้งสองนายที่ร้องทุกข์ในวันนี้พร้อมทั้งให้มีคำสั่งไปประจำการที่สปกตร.ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ